ค่ะสวัสดีค่ะ คุณเพื่อนๆ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของคุณนกนะนั่นก็คือวันอาทิตย์นะคะ คุณนกจะพาทุกๆท่านนะคะ ออกไปท่องเที่ยวนอกเมืองซานวิเกนนะคะ ตอนนี้คุณนกอยู่ด้านนอกนะคะ utanför นะคะ ภาษาสวีเดน utanför ก็คืออยู่ด้านนอกของ lägenhet นะคะ นั่นก็คืออพาร์ตเมนต์นะคะ คุณนกจะออกไป ท่องเที่ยวข้างนอกนะคะ ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะ เย็นสบายนะคะ ถึงจะแสงแดดจะค่อนข้างเจิดจ้านะคะ แต่ว่าอากาศเย็นสบายค่ะ ก็จะพาทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ ท่องเที่ยวนอกเมืองกันเลยนะคะ จะเป็นสถานที่แห่งไหนนั้น ติดตามคุณนกเลยค่ะ ติดตามกัน ไปกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ เราไปกันเลยค่ะ คุณเพื่อนๆ เราจะออกไปท่องเที่ยวนอกเมืองกันค่ะ ไปดูความสวยงามนอกเมืองนะคะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนนะคะ เข้าสู่หน้า sommar นะคะ นั่นก็คือ ภาคฤดูร้อนนะคะ เราจะไปดูความสวยงามไปดูทะเลสาบไปดูป่าไปดูภูเขาด้านนอกเลยนะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
ค่ะทุกท่านค่ะตอนนี้คุณนก ก็มาถึง ที่แห่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นป่าล้อมรอบเลยนะคะ คุณนกจะเข้าไปเช็คสวัมนะคะนั่นจะคือไปเช็คเห็ดนะคะ เห็ดสีเหลืองนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเห็ดทองนะคะเพราะมันมีราคาแพงนะคะ โชว์กันเลยนะคะ ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ทุกคุณนกได้ทำคลิปหลายๆคลิปคุณนกก็จะพูดตลอดเวลาว่าประเทศสวีเดนนะคะจะมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ 60-70% นะคะ พื้นที่จะเป็นป่านะคะ คุณนกโชว์เลยนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณนกจะขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะ คุณนกจะไป ดูนะคะ ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ เนี่ยคุณนกโชว์เลยค่ะ ตอนนี้มีรถมานะคะ เดี๋ยวคุณนกจะขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ นี่ค่ะที่คุณนกจะขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวจะโชว์เพื่อนๆเลยค่ะ ขึ้นไปกันเลยค่ะ ตอนนี้คุณนกอยู่ในป่านะคะ โชว์เพื่อนๆเลยค่ะ อันนี้คือมอสนะคะ โชว์กันเลยค่ะ ป่าค่ะ ป่าสวีเดน ตอนนี้พาเพื่อนๆนะคะสำรวจป่านะคะสำรวจเห็ดนะคะ ว่าจะมีเห็ดขึ้น หรือเปล่า นั่งพักก่อนค่ะ เดินสำรวจเหนื่อยค่ะ ยังไม่เจอเห็ดนะคะ ค่ะ ตอนนี้ออกจากป่าแล้วนะคะ เพราะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่บนรถนะคะ เรายังไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง คุณนกก็จะสำรวจ จะมีการดูนะคะ ค้นหาเห็ดนะคะ ไปตลอดทางค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ ถ้าภาษาไทยเราเนาะ ถ้าบ้านเราเรียกก็จะว่าเป็นถนนชนบทนะคะ ทุกท่านสังเกตไหมคะว่าสองข้างทางก็จะเป็นป่าเขาหมดเลยค่ะ ตามที่คุณนกได้เล่าสู่กันฟังกับบรรดาพลัง FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะว่าประเทศสวีเดนนะคะ ป่าไม้เขาอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ สัตว์ป่าก็อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเขามีการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ อนุรักษ์สัตว์ป่า แล้วก็เขาก็จะมีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ค่ะ ก็จะมีการอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยนะคะ สังเกตไหมคะว่าสองข้างทางนะคะ จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ ต้นไม้ป่าเขานะคะ ยังอุดมสมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์ perfect ค่ะสวีเดน ค่ะก็จะโชว์เพื่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ ชมธรรมชาติสองข้างทางนะคะ ซึ่งก็จะเป็น ป่านะคะ เป็นป่าไม้นะคะ หลายหลากพันชนิดเลยนะคะ นี่คือถนนนอกเมืองค่ะคุณเพื่อนๆ สองข้างทางนะคะ จะเต็มไปด้วยป่า ค่ะทุกๆท่านคะตอนนี้ คุณนกก็เดิน ทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ นี่คือ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่โตนะคะ แต่ก็มีความสวยงามนะคะ คุณนกก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ตอนนี้คุณนกรู้สึกหิวค่ะ อยากจะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะคะ คุณนกต้องการที่จะ เรียกอะไรอะภาษาไทยค่ะ ต้องการที่จะ ทานไอศครีมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณนกจะเข้าไปดูนะคะว่า ไอศครีมเขามีหรือเปล่านะคะ ค่ะคุณเพื่อนๆหลังจากที่นั่งรถมาเหนื่อยๆนะคะ ตอนนี้คุณนกก็มาถึง สถานที่แห่งนี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ สถานที่ท่องเที่ยว ตอนนี้คุณนกก็ จะ นั่งทานไอศครีมนะคะ เย็นๆนะคะ เพราะว่า แสงแดดค่อนข้างที่จะ อบอุ่นนะคะ คือไม่ร้อนนะคะ อบอุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ต้องการที่จะ เพิ่มพลังนะคะ ด้วยการ ทานไอศครีมนะคะ ตอนนี้คุณนกก็สั่งไอศครีมแล้วนะคะ ค่ะ ระหว่างที่รอไอศครีมนะคะ คุณนกก็จะพูดคุยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า หลังจากที่โชว์เพื่อนๆแล้วนะคะ ตลอดเส้นทางก็จะเห็นมีป่าเขานะคะ ป่าเขาลำเนาไพรนะคะ แล้วคุณนกก็ได้เช็คนะคะ เช็คว่าสองข้างทางที่คุณนกผ่านมานะคะ ว่ามีสวัมหรือเปล่านะคะ สวัม ภาษาสวีเดนก็คือสวัมภาษาไทยก็คือเห็ดนะคะ ตอนนี้เห็ดเหลืองยังไม่ขึ้นนะคะ คันทะเลนยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวคุณนกก็ จะ ทาน ไอศครีมก่อนนะคะ นี่คือไอศครีมที่คุณนกสั่งนะคะ ก็ อากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะเราก็มา เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาทานไอศครีมด้วยกันเลยค่ะ อิตาเยโซ
Åh, solen stark.
อืม อืม ก็
Mm.
อร่อยค่ะคุณเพื่อนๆ ตอนนี้คุณนกก็ พักนะคะ ทานไอศครีมนะคะหลังจากที่ นั่งรถมานะคะตลอดเส้นทางทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมว่า สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้นะคะ แล้วระหว่างที่มานะคะคุณนกก็เช็คด้วยนะคะ เช็คสวัมนะคะสวัมป่า แต่ก็ ยังไม่ขึ้นนะคะตอนนี้ยังไม่มีเห็ดขึ้นนะคะ ก็ต้องรออีกนะคะประมาณ2 อาทิตย์ เห็ดเหลืองนะคะที่ ผู้หญิงไทยนะคะไม่ว่าเป็นผู้หญิงไทยแล้วว่าคนสวีเดนก็จะชอบเก็บกันนะคะเห็ดเหลือง อร่อยมากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทานด้วยกันเลยค่ะ หลังจากที่คุณนกทานไอศครีมเสร็จนะคะคุณนกก็ เดี๋ยวจะไป ถ่ายทำนะคะทะเลสาบนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะโชว์เพื่อนๆอีกครั้งนะคะ
Jo, de fick bevilja. Men då ringde de dagen efter och sa nej tack. Vi vill inte ha det.
Fast där får man ju ibland se att de
Köper de inte.
Ja. Men då finns det ännu värre just nu för att de inte hanterar
Ekonomin är katastrof. Ekonomin är katastrof. För banken, de är nedgraderar banken.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ถ้าคุณนกพูดผิดพลาดใช้คำพูดที่ผิดพลาดหรือใช้ถ้อยคำที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ